สวัสดีค่ะ ชื่อน้องน้ำนะคะ ก็แบบว่า ก็เห็นว่าจะใกล้สิ้นเดือนแล้วใช่ปะก็เลยอยากแบบ มันก็ถึงเวลาแล้วก็อยากให้เพื่อนๆมาสนุกกันอะไรอย่างนี้ ก็เลยตั้งวงสวิงนะคะ วงสวิงอะไรอย่างนี้ไดกอล์ฟ รับ member ไม่แพงค่ะ member แค่500เอง ตีเป็นชั่วโมงอะไรอย่างงี้สนามไดไง ก็เข้าใจว่าคนเล่นกอล์ฟก็มีตังค์ปะเออเราก็แบบไม่ได้อยากอะไรก็แค่อยาก เงินแค่500อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะโกงหรอกคือถ้าโกงก็เสียชื่อปะล่ะก็เสียชื่อกับคนที่นะเขารับมาแล้วอะไรอย่างงี้ อืม ยังไงก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วเนาะก็อยากให้ทุกคนมาร่วมเป็นกีฬาอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ดีต่อสุขภาพเนาะ เชื่อใจนาได้ยังไงนะไม่โกงเงินแค่500แค่นี้เองนะหาได้สบาย ก็แบบนะก็นิดนึงก็อยากให้ทุกคนมาสนุกกันอะ ไปแหละ